เชื่อได้เหรอ
เชื่อได้ดิเพราะว่าเดี๋ยวเขามาถามเขาเองเลย
อุ้ย
หนี
sudsapda และ Nivea Face Care ชวนคุณมาร่วมเคลียร์พร้อมกัน จากผลสำรวจผู้หญิงส่วนใหญ่เชื่อว่าผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงแก่กว่า
ตายแล้ว แกดูอีบีมสิ เป็นช่างภาพภาษาอะไร มีแฟนคลับกับเขาด้วย
หูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เก๋ไก่ชมัยพรไหมล่ะ และดูแต่ละคนนี่อู้ตายสำเร็จรูปมาก
อืม
เด็กๆทั้งนั้นเลย ชนิดที่แบบฉีกซองกินได้เลยอย่างนี้ ดู
ทำอะไรกันสาว
อู้ตาย โอ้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 อะไรนะณรงค์ชัย อ๋อผ้าอนามัยหมดเหรอ
อ้าว
ๆไปละ
ไปละ
แอบดูรูปผมเหรอ
ไม่ได้แอบนะก็ดูเลยทำไมต้องแอบด้วย
แล้วเป็นไงบ้างอะเห็นอะไรบ้าง
โหเยอะแยะแฟนคลับเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ยเด็กๆสาวๆทั้งนั้นเลย
โอ้โห สาวๆที่ไหนก็เป็นนายจ้างอะที่เขาจ้างเราไปถ่ายรูปไง
อืมจริงอะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะฮะ ฮัลโหล เอ้าก็พี่บอกแล้วไง
ผู้ชายนะผู้ชายเห็นเห็นอยู่ยังจะปฏิเสธอีก
ผู้หญิงส่วนใหญ่เชื่อว่าผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงแก่กว่า แต่ผู้ชายกว่า 50% คิดว่าเรื่องอายุไม่สำคัญ
ไงคุยกับแฟนสาวเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใช่แฟนน้องสาวผมเขาลืมของไว้ในรถ
อืมเชื่อได้เหรอ
เชื่อได้ดิเพราะว่าเดี๋ยวเขามาถามเขาเองเลย
ดูแลผิวหน้าได้ดีไม่ใช่แค่ทำให้ดูอ่อนวัยแต่หมายถึงความใส่ใจในตัวเราเอง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราเข้าใจผู้ชายก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ยแก อุ้ย
หนี
ฮะ อ๋ออ๋อนี่จ้ะ
อะไรที่ผิดพลาดไปก็ลบให้เกลี้ยงแล้วเริ่มใหม่ได้นะ นี่ Nivea CleansingWater
อืม
เพียงแค่ชุบ
อือหือ
แช่
อืม
เช็ด
อืม
ก็กำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกจากผิวหน้าได้อย่างหมดจด นี่ถ้าไม่ได้แกะ Nivea เนี่ยแย่เลยนะ
โอ้ยพร้อมเสมอ อยากสักตะกี้ฉันแวะเซเว่นซื้อขนาดพกพามา
เออ งั้นก็ลองหอมอีกไหม <laughs> แบบอยากลองเช็ด
เอ้าอีนี่
นี่
โอ
น้อยๆห้น่อย
ย ดีๆจ้ะอืม